กราบสวัสดีครับผมนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact Third เนาะกับมิติ Super String นะ ต้องยอมรับตามตรงว่ารอบนี้ผมไม่ได้โฟกัส Abyss อะไรขนาดนั้นนะ เล่นเอาแค่อืมเอาเพชร <laughs> พูดตรงเลยนะ คือไปโฟกัสไอ้นี่แทนนะฮะ มันเหลือกี่เล่มแล้วนะ คือเมื่อวานมันลงเร็วมาก แล้วผมดันทำพระจันทร์ไม่เสร็จนะ เพิ่งมาเสร็จวันนี้พอดีนะ เหลือกี่เล่มก่อนนะ เมื่อเช้าผมเช็คแล้วมันเหลืออยู่ เก้าพัน กว่าใช่ไหม ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว ก็เหลือ เก้าพัน เนาะ เฮ้ยลงช้าว่ะคุณรอบนี้ลงช้ามากเลยอะ คือยังไงอะคือเขาติดไฟแดงกันเหรอ <laughs> เออปกติถ้าเกิดรอบที่แล้วมันหมดประมาณวันที่สามเนาะวันที่สามอืมใช่หมดวันที่สามอันนี้วันที่สองแล้วนะคุณนะแล้วมันยังเหลือ เก้าพัน กว่าอืมยัง ยังผู้เล่นที่ยังไม่ได้นะมีสิทธิ์ลุ้นนะแต่ผมดูทรงแล้วว่าไอช่วง เก้าพัน เนี่ยช่วงอันตรายแล้วเพราะว่าไอช่วงลงรวดเดียวมันน่าจะลงรวดเดียวรวดเดียวเลยนะเขาน่าจะติดไฟแดงกันอยู่นะฮะไฟเขียวปุ๊บน่าจะหาย <laughs> นะดูทรงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมผมปลอดภัยแล้วนะฮะแอบหวั่นๆอยู่นะโอเคปลอดภัยละสบายใจดีนะมาเรามาดูไอ้นี่ของเรากันดีกว่าเนาะก็ Abyss รอบนี้เกือบที่ผิดนะฮะ Abyss รอบนี้ก็ขายน้ำแข็งนะฮะก็อ๋อ มันมันกล้ามอ่ะคุณกล้ามเลยอ่ะกล้ามกล้ามนะเอากล้ามฟัดนะฮะใคร ตัวน้ำแข็งใครตี้เรียกมันตี้ดีกว่านะเพราะว่าแค่ตัวละครเดียวมันทำดำมีเอ้ยมันทำคะแนนได้ไม่ดีหรอกคือตี้น้ำแข็งคุณแข็งแกร่งคุณก็เล่นสบายนะฮะมันเบล่าไม่มีอะไรเลยอะคุณ <laughs> จริงมันมันมันขายชัดเจนมากเออความเสียหายน้ำแข็งเออจะแรงเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบใช่ไหมผมยังไม่ลองเอาตี้ไฟฟ้าไปลองตบนะเพราะเบล่ามันต้านไฟใช่ไหมเออเดี๋ยวผมลองน้ำแข็งลงก่อนแล้วกันนะผมลงไปแล้วล่ะแล้วก็คะแนนก็เกินหกร้อยผมก็โอเคละนะ เอรี่ผมไม่เล่นนานผมไม่ค่อยถนัดแรมพูดเลยนะอืมเอาออกไป <laughs> ไปคุณพาโดฟิลิสมาเล่นดีกว่า หรือลองเอาพิคิระดีแต่พิคิระผมไม่มีของเลยนะแล้วยัง สอง เอส อยู่ด้วยนะฮะจะไหวไหมนะพิคิระแต่ผมลองแล้วล่ะผมลองพิคิระแล้วคะแนนไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ <laughs> พิคิระผมมันไม่ค่อยมีของอะต้องมีของอะมันถึงจะเห็นความแตกต่างจากพาโดฟิลิสนะนะแต่พิคิระค่อนข้าง ก็ดีอ่ะดีดีดีนะผมมีความรู้สึกว่าเล่นตีพี่คีราแล้วอย่างผมเอาเอลี่มาลองแล้วฟื้นฟู เอส พี ให้ทั้งตีค่อนข้างดีนะแต่ถ้าเป็นทีมของ Silver Wing เออไม่ค่อยจำเป็น <laughs> คือไปรอพี่คีรา boost damage น้ำแข็งเยอะๆผมก็เล่นพาโดไปก่อนก็ได้เนาะเอาจริงๆอ่ะหรือจะลองดู อืมเพราะตี้นี่มันเป็นตี้ที่ไม่ค่อยขาดเรื่อง เอส พี เท่าไหร่อ่ะอืมซิลเวอร์วิงมัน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 เอาตัวรอดได้นะนะ อืมลองก็ได้เนาะลองก็ได้ลองก็ได้ มันเกินหกร้อยแล้วแหละนะเอ่อผมเอาของเซตบนแล้วกันนะ <laughs> ปืนก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วตัวยังแค่ สอง เอส จริงผมอยากมาเล่นตอน สาม เอส มากกว่าแต่ สอง เอส ก็ได้นะลองดู นะลองเลยก็ได้ แต่ไม่ค่อยถนัดนะผมบอกก่อนนะผมไม่ค่อยได้หยิบนางมาเล่นเนี่ย เราต้องมาหัดบ้างแล้วแหละนะเอามาหัดรอบนี้แล้วกัน ขึ้นไป อืม เปิดครับ skill อาวุธ ไม่จริงไม่ต้องเปิดก็ได้แล้วดูมันไม่เห็นอะไรเลย จริงผมลองไม่ใช้ skill อาวุธดูแล้วกันนะ ผมอยากรู้ว่ามันจะได้ไหมไปพี่คิระลุย ชาร์จยิงโป้งโป้งโป้ง สีว่าวิ่งลง ซัดเลย กระตุกนะคุณมันจะกระตุกหน่อยนะจริงๆมันต้องเล่นไปพักนึงอะมันถึงจะกลับมาลื่นนะฮะ นะคอมผมคอมผมผมไม่อยากจะบอกเลยมันเปิดคอมทีมันกินเวลาไปนานมากอะกินประมาณยี่สิบนาทีผมไม่ทำกับข้าวทำอะไรเสร็จเลย พี่คีราต้องกดตีรัวๆไม่งั้นมันมันไม่ค่อยติดเนี่ยคุณเนี่ยมันผมจะมีจุดช็อตงักยืนอยู่นิ่งๆบ่อยนะคือผมกดแล้วนะแต่มันไม่มันไม่ตามมือผม <laughs> จนผมต้องมานั่งแดดต้องอะไรบ้างโอเคพี่คีราอันตีมาอีกรอบ ซัดเลยผมจะลองไม่ใช้ skill อาวุธดูนะผมว่า skill อาวุธมันใช้แล้วมันหายหายยังไงไม่รู้อะอาวุธอโพเออาวุธของไอเนี่ยเอเดนกดแล้วช่วยติดให้ฉันเถอะจริงๆฉันขอร้องแหละ หรือผมโหลด ผมโหลดเกนชินไปด้วยมั้งผมไม่แน่ใจว่ะคุณนะแต่ดู ping แล้วก็ไม่น่าจะใช่ป่ะน่าจะช้าเพราะคอมผมเองแหละมั้งใช่ไหม โอเค เวลาไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะแต่ ผมต้องไปรอ สาม เอส นู่นละมั้งน่าจะเห็นความต่างกว่าเนี่ยใช่ไหม น่าจะต้องรอ สาม เอส นะอืม โอ้คะแนนแย่ลงให้จะถึงหกร้อยไหมเนี่ย หกร้อยถึงแล้วถึงถึงถึงหกร้อยถึง แต่คะแนนแย่ลงอืม เอ๊ะอย่างน้อยผมขอเกณฑ์หกร้อยไปก่อนละกันอืมอ่ะผมขอลองนี่ก่อนนะผมขอลองเปลี่ยนเซตดูอ่าพี่คิระเปลี่ยนมาใช้เซตอันนี้ดีกว่า อ่าเซตนี้เซตนี้ ผมคาดใจใส่ใส่เซตนี้แล้วจะดี ต้องกดม่านก่อนแล้วก็กด skill อาวุธสิเว้ย <laughs> หลอนเก้าเป็นสองเข้าไปมันมันแกว่งวะ <laughs> แกว่งจากอะไรครับเนี่ย นะแต่น่าจะดีขึ้นเวลาน่าจะดีขึ้นเออเออ โอ้ไม่ไม่ต่าง ไม่ค่อยต่าง ไม่ค่อยต่างเลยอ่ะ อืมผมลองแล้วผมลองไฟฟ้าตีแล้วไม่ไหวนะฮะไอโบนัสห้าสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยเยอะฮะ <laughs> มันตีได้นะแต่มันได้ห้าร้อยกว่าได้แต้มห้าร้อยกว่าเนาะโอ้ช่างมันแล้วกันนะฮะเราไปส่องทีมกันดีกว่าเนาะที่หนึ่งเจ็ดเอ่อเจ็ดหนึ่งสี่นะเจ็ดหนึ่งสี่เป็นซูช่างของเต็มเขาเล่นเป็นเอรี่เนาะเป็น ดี พี เอส แล้วก็เล่น sup เป็น ซับรองเป็นตัวของคีระเนาะของฟูนะจ๊ะอือฮึจ้ะของฟูได้เจ็ดร้อยเหรอนี่คือนี่ของเต็มพิกัดเลยนะยกเว้นเอ่อเอลฟนะแต่ก็ถือว่าเต็มพิกัดแล้วนะโอ้โหได้เจ็ดร้อยอู้อู้ตัวมอนถึกเขาของขนาดนี้แล้วก็มอนไม่ค่อยขยับสู้ขนาดนี้นะแล้วเราได้แต้มเท่านี้นะสมมติมอนถึกถึกจัดอะถึกถึกมากอะเออ ตี้นี้เล่นอ๋อเล่นเป็นสาม sup ใช่ไหมแล้วก็เอาเป็นโบรมาเป็นสาย ดี พี เอส ใช่ไหมก็น่าสนใจนะเป็นตี้ที่ปั่นพลังงานได้ตลอดเออน่าลองนะน่าลองลองไหมเดี๋ยวเราลอง ทีมเขาเนี่ยลองไหมลองไหมแต่อาวุธโบผมบวกไม่เต็มอ่ะผมต้องไปบวกให้เต็มก่อนนะนะ บวกไหมบวกไหม <laughs> บวกไหมบวกไหมบวกไปเลยไปพี่ ตี้นี้เป็นเอลี่ อ๋อจะเป็นพาโดฟูใช่ไหมพาโดฟู เอ่อตี้นี้ไม่น่าต่างกับเราเยอะนะมันต่างกับอะไรวะ นะอืมทำไมต่างกันตรงไหนนะ <laughs> เออ นะเท่าไหร่นะที่สามหกร้อยเก้าอ๋อไม่ใช่ฮะตีนเล่นเป็นโบเหรอที่สามเล่นเป็นโบแฮะ อืม พาโดของโฟนี่ภาษีดีใช่ไหมพาโดผมไม่ฟูนะ อ่าฮะ เออคิดสีเล่นอ๋อเขาเล่นตี้ดีอ๋อเขาเล่นเป็น เฮกซันบันนี่แฮะเออเล่นแปลกดีนะ <laughs> ผมนี่ไม่มีเยอะเหมือนกันนะเอาไปเล่นในของเนี่ย เออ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 เฮ้ยเอตี้ตี้นี้น่าลองนะตี้ตี้นี้น่าลองนะเอาไปทำเป็นเล่นไปอ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเอาคีระออกใช่ไหมเราไปเล่นเป็นพาโดดีกว่าแล้วน่าจะภาษีดีกว่าใช่ไหมลองก็ได้อะเอามีอาวุธแค่เนี้ยลองเลยเวลาจะดีขึ้นไหมอะผมลองทั้งอย่างนี้แหละอะนะ พาโดฟิลิสมา เป็นของเซตนี้นะฮะนะพาโดผมแล้วก็ซูชางของเต็มนะ เรียกว่าของเกินดีกว่านะอืม ผมปวดเลย โอเคช่างมันผมลองหลายตีแหละอืมประมาณนี้หมดเลย นะเฮ้ยเหนื่อยใจเหนื่อยใจจังนะเป็นกระสอบทรายที่ถึกมากเลยคนมันถึกมากเลยนะเออตีใครน้ำแข็งแข็งแข็งแรงแข็งแรงก็สบายนะสู้ๆนะครับนะผมขี้เกียจละนะฮะ นะ ก็เฮ้ยดูหน่อยซิ มันไม่ขยับเลยใช่ไหมอ่ะ ใช่เลยคุณแทบไม่ขยับเลยอ่ะเออ เฮ้ยโอ้โหไม่เหลือหรอกแต่มันหมดนานนะเออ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  นะฮะโอ้ เราไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นใช่ไหม <laughs> นะฮะอ่าแล้วก็เซเล่ผมว่าผมคงไม่เปิดเพิ่มแล้วนะฮะเกลือมากเลยตู้เซเล่นะผมพูดผมบอกไว้ก่อนเลยผมไม่เปิดเพิ่มแล้วมัน น้องหลุดเลทขนาดนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะก็สุดที่อาวุธประจำตัวหนึ่งชิ้นแล้วก็สติ๊กมากลางหนึ่งอันนะฮะเราก็พอก่อนละกันนะผมไปรอรีรันดีกว่าถามว่าทำไมผมไม่เปิดเพิ่มอ่า จริงผมเปิดทีละหนึ่งมาเรื่อยๆนะแต่ไอ ช่วงที่สาม สี่สิบไปสามสิบอะใช่ไหมผมหลุดได้ซูชางมาแล้ว <laughs> ผมมันแล้วมันจะเบิ้ลของแร่สองชิ้นใน ใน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 ช่วงสิบโลมันก็ยากใช่ไหมผมเนี่ยสองสองโลปุ๊บแล้วมันหลุดได้เป็นซูชางมาผมก็เลยโอเคผมไม่เปิดต่อละนะผมปล่อยปล่อยเลยแล้วก็บวกกับผมทำ quest ไอ้ spending event น่ะผมไอ้ที่กวาดแต้มอ่ะ เนี่ย spending event ผมทำครบพอดีไปแล้วผมก็เลยว่าเออเปิดต่อก็ไม่น่าคุ้มกับเราแล้วผมก็เลยช่างมันนะผมก็เลยข้ามเลยแล้วกันเนาะดองเพชรไปเปิดที่อันที่มีกิจกรรมดีกว่าใช่ไหมผมก็เลยปล่อยไหลเลยนะฮะแล้วก็ใส่ของแบมแทนมันมันมันคะแนนมันก็ดีอ่ะมันอาจจะไม่ได้ top มากแบบเราก็ไม่ได้หวัง top เราแค่หวังว่าเราจะไม่ตกอันดับเฉยๆอ่ะเนาะก็เอาเอาแค่นี้แล้วกันนะฮะ นะรอบนี้ผมก็ยืนไปที่หกร้อยแล้วกันนะเออผมอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะผมเพิ่งโจยยาไปผมก็จะอึนๆหน่อย <laughs> ไม่หน่อยอ่ะผมผมรู้สึกได้แล้วตัวเองอึนมากอ่ะตอนเนี้ยนะเบลอสุดขีดแล้วนะไปงั้นก็ลาไปก่อนนะครับผมนะฮะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับนะฮะ เฮ้ยไอ patch Genshin นี้เมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จไหมเนี่ยผมโหลดมาสองวันแล้ว ใหญ่ไปไหน <laughs> ไม่เกรงใจเน็ตตัวเลย คนอื่นน่าจะโหลดเสร็จประมาณชาติหนึ่งแล้วใช่ไหมผมผมโหลดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ <laughs> ยังไม่เสร็จเลย โอ้ยใหญ่เอ้ยใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ผมไอใหญ่ก็ใช่อ่ะแต่เน็ตผมมันช้าด้วยแหละโอ้ยอย่างเหนื่อยนะฮะลาไปก่อนครับนะฮะบ๊ายบาย